ถึงเวลาของการประกาศผลรางวัลทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างงาน Grammy Award ครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ค่ะ บุรีรมย์ก็ได้รับเกียรติจากพี่เชา เชาวเลขสร่างทุกข์ เจ้าของค่ายเพลงน้องใหม่อย่าง tigger twins และทีมงาน ที่จะมาช่วยกันเก็งผลรางวัลสำคัญสำคัญของงานนี้
อัลบั้มแห่งปีเบค เอ็ดชีแรนนะแซมสมิธแล้วก็ฟาเรลวิลเลียม
ก็คือเหมือนตอนตอนที่เราคุยกันว่ามันน่าจะเป็น country folk หรือความจริงแล้วมันคือการอะไรที่มัน
ครับ กลับไปสู่
ที่มันย้อนยุคนิดนึงอะไรเงี้ย
primitive กลับไปสู่อะไรที่มันง่ายๆ
อ่า
ที่มันมีความเป็น
คืออ่าครับ
origin มากๆเลยครับ เอาอย่าง เบคที่เข้ามาก็มีความอย่างนั้น แล้วก็เอ็ดชีแรนหรือแม้แต่แซมสมิธเองที่ที่เป็น soul หรือก็เป็น soul ที่มันมีความลดทอนอะไรบางอย่างง่ายๆเลยฮะ
จากห้าเนี่ยกลายเป็นสองที่ลังเลอยู่เป็นนาแซมสมิธกับนาเอชชีแลน
ฮะแล้วก็ ฮะ ในเอ็ดชีแรนเท่าที่ดูกระแสได้เป็นของ X ของ Ed Sheeran Ed Sheeran ก่อน
ขับรถกลับบ้านทุกวันนี้ผมขับรถกลับบ้านไปชลบุรีก็ขับพร้อมไปกับน้าเอส บรรยากาศข้างๆทุ่งนาป่าเขาเข้าอย่างสุดๆก็คือสลับกันระหว่างน้าเอสกับน้าแซมอยู่แต่ว่าน้าเอสจะถูกหยิบมาฟังบ่อยที่สุดได้คำตอบแล้วนะครับจากผมและทีม น้าเอสชีแลนด์อัลบั้ม X รางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมแห่งปี
Cause honey, your soul could never grow old.
เพลงยอดเยี่ยมเมแกน นะแซมก็เข้ามาอีก เทเลอร์สวิฟต์เซีย
มูเซีย Song of the Year ส่วนใหญ่ของ grammy จะจะมีความเป็นเพลงที่ที่ค่อนข้างโด่งดังครับพี่เท่าที่
อืม
อ๋อเหรอ
ดูจากยอดวิวอะไรเงี้ยฮะเซียกับโฮเซียเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
มีความ art หนักไปทาง
อ่า
art ใช่ไหมฮะไอ้เมแกนเทนเนอร์กับเทเลอร์สวิฟเนี่ย
ฮะ อ่า
มันหนักไปทางพ็อป
ใสเลย
แต่ไอ้อันตรงกลางเนี่ยที่มันมีค่ากลางพอดี
คำตอบมาแล้วอ่ะคำตอบมาแล้วอ่ะคำตอบมาแล้วเฉลยเออไปครับว่าไง
ครับผม
ก็คงเป็น นาแซมสมิธนั่นแหละครับ
น้าแซม น้าแซมเนี่ยเด้งขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่าน้าแซมเป็นคนเดียวที่ที่เข้าชิงทั้งหมดสองสาขาเลยนะครับคำตอบมาแล้วนะครับน้าแซมครับน้าแซมน่าจะได้รางวัล
บทเพลงที่ชื่อว่า
บทเพลงที่ชื่อว่า Stay with Me
Stay with me ต้องพูดเสียงชัดๆน้าแซมน่าจะได้รางวัลเพลงยอดเยี่ยมปีนี้นะครับ
Oh, won't you stay with me?
'Cause you're all I need.
ซาวแท็กยอดเยี่ยม American Hustle Frozen Get On Up แล้วก็มี Guardian of Galaxy The Wolf of Wall Street
เท่าเท่าที่เห็นรายชื่อแล้วก็ดูดูทรงของหนังอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
มี Frozen อันเดียวที่ที่เป็นเพลงที่สร้างขึ้นใหม่ แต่ที่เหลือเท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นการรวมเพลงที่เป็นของแต่ละยุคแต่ละสมัยมันเป็นเพลงเรโทรหมดเลย
อ่า
เทรนด์ของอัลบั้มคือเรโทรหมดเลย
อ่า
แต่เรโทรที่รู้สึกผมประทับใจ
อืม
แล้วมันโดนมากผมคิดว่าแนวนี้กำลังมาผมพูดตั้งแต่ต้นปีแล้ว seventy กำลังมา
นั่นคือนั่นคือ
กะ ผมว่า Guardian of the Galaxy ครับเป็นความคิดสร้างสรรค์ของผู้กำกับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยหนังฮีโร่มาเวลกับเพลงยุคเจ็ดสิบมันไปด้วยกันได้ยังไง
คือฮีโร่ก็ไม่จำเป็นต้องล้ำเสมอไป
ใช่ผมว่ามันเลยลงตัว
คือรางวัลไอ้ Best Compilation เนี่ยคือเราจะดูที่เพลงอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องดูไอ้ตัวหนังมันกลมกล่อมมากครับไอ้ไอ้ไอ้ Guardian of Galaxy นะครับค่อนข้างโอเคเราจึงสรุปกันเป็น Guardian of Galaxy Awake Sum นะครับ Awake Sum
Hooked on a feeling, I'm high on believing.